สวัสดีค่ะ กินข้าวจ้ามื้อนี้ปลาเผาค่ะปลาเผาแล้วก็ส้มตำนะคะตำบักหุ่งค่ะ มาเด้อจะกินข้าวนำกันค่ะ เป็นไง อร่อยไหม <laughs> แซ่บเมี่ยงปลาเผาค่ะ
คันหูเลยอะ
เหรอขนาดนั้นเลยเหรอลูก
ไม่ค่อยได้กินของเผ็ดไง
แสดงว่า ใช่ เนื้อปลา ปลาอร่อยอะ
ยำยำ
น้ำจิ้มไม่เอาอะ
ตัวสุดท้ายพอดี
อะไรปะ
อ่า
เหรอป้าไปซื้อที่ไหนมา
ตลาดนะ
คำใหญ่อีกแล้ว
ปกติแกขาย100ที่เอ้ย104แกลดให้
ตลาดตรงข้างในอะเหรอ
อืมป้าวันนั้นที่แม่ซื้ออะ
อืม อืม แบบ ป้าคนนี้ขายดีมาก สงกรานต์อ่ะ แกได้กี่ตัวนะแกบอกคือแบบว่าคือถ้าตีเป็นเงินอะแบบ30,000อย่างเงี้ยหนู
อืม
3-4 หมื่นอะวันเดียวอะ แบบแกยิ้มเลยนะแม่ไปซื้อแบบเหมือนแบบแกดีใจอะนะสงกรานต์
อืม
ได้แบบคือตีเป็นเงินแกขายตัวละ120กับ104มั้งเนาะป้าเนาะมันจะมีสองไซส์ประมาณนั้นแหละ อืม นั่นแหละ หนูก็ขายดีมากเลยอ่ะขายปลาเผาอ่ะรวยเลยอ่ะ อืมไม่ต้องพูดถึง แต่ก็ดีใจกับเขา อย่างน้อยๆเนี่ยวันขายไม่ได้ก็ได้หลายพันอยู่ อย่างว่าขายไม่ได้ไม่ได้เนี่ย อืม อร่อย น้ำจิ้มก็เผ็ดเนาะหนูเนาะ
อืม
ใส่น้อยๆค่อยๆใส่เอา อุ้ย ป้ามากินเลยลูกค้ายังไม่มาหรอกมากินด้วยกัน
ป้านี่ไม่ถึง
อืม
กี่ลูกเลย
หืม
ยังไม่ถูกปากเลย
อืม
โอ้โหแม่
เป็นขนมจีน อืม
จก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 
อืม ไม่ได้กินข้าว
มีใครกินจิ้งจกไหม
ไม่มี
มีเยอะแยะเลย
ไม่มีป้าแต่เคยเห็นแต่เขากิน
กระปอม
อ่า
อันนั้นน่ะกินปกติ
เขากิน
มีป้าก็เห็น
อืม อืมเขากินตุ๊กแกเอ้ยอืม
หรอ
จิ้งจกก็มีกินเป็นๆเลยป้าเห็น
อืม
ไอ้นู่อันนั้นอะ
ในคลิปอ่ะ
อืม อืมไม่เอาอย่าพูดกลัว
เขาคืนไปเลย
ยัด <laughs>
ก็มันแก้ปะปางกระโม
เขาโกหก
ปางกระบอก
จากเลยบ่เคยกิน น้ำจิ้มแกก็อร่อยอยู่นะสองอันผสมกันเลย
เผ็ดอ่ะ
อืมเผ็ด อืม ครับ ตามมาแล้ว
อย่างนั้นเอาก่อนเลยเดี๋ยวป้า
นูลูกค้า
อุ้ย <laughs> ใช่
รถแม่ไปแล้วคันสีขาวรถสี่เหลี่ยม
อืม
เขาต้องอยู่ซอยนี้แน่
สวย
ชอบชอบ
ๆเชื่อดิ
เห็นทุกวันเลยปะ
ใช่ มารับลูกมั้ง
อืมอืม
เนาะ
ขอชิมหน่อย
เห็นแต่มือจ้ะ
ยำหมดแล้ว โอ้ย
อืม
โหใครอะสีคนละสีเลย
ทอดคอนดอก ตากแดด
อืมเขาให้ผักเยอะอ่ะ
ไม่แม่ซื้อมาเพิ่มไงป๊า แต่ก็เยอะอยู่นะป้าคนนี้เขาทำแบบโอเคอยู่ คือใช้ได้อะแบบว่า ป้าแกก็อวบๆอยู่ แต่ถ้าหน้าเซเว่นอะปลาจะแบนๆเนาะป้าเนาะ ไม่ค่อย อันนี้สักเท่าไหร่
100ดีถือว่าถูกมากนะจะกลับบ้านแล้ว
อืม อุ้ยแปะโอ้ยแปะ <laughs> อุ้ยป้าแต่แกขายดีป้าคนเนี้ย
อืม
ก็นี่แหละค้าขายเนาะถ้าไม่ได้เอากำไรเขามากเกินเขาก็ซื้อกินอ่ะเนาะ อืม แบบ มาเอาผักมาให้บ้าง อันนี้ป้ากินอยู่ โอ้ดูก็ให้ผักอันนี้เยอะๆ
ปลากินป่ะเนี่ย ไข่มัน
ป้าเอาผักนี้ให้แม่เนี่ยข้างล่างอ่ะ เอออันนี้เอาข้างล่างอ่ะ อ่อนๆป้ากินเลยแม่กินได้หมด แม่มองเห็นอยู่ป้า ไม่เห็นจริงๆสุดท้ายลูกเขาก็จะมาแบบมองตรงกระจก
ส้มตำอร่อย
อร่อยเหรอ ไม่มีมะเขือเทศนั่นน่ะ ส้มตำตำเองจ้ะ ตำมะฮุ่งตำเอง มะเขือเทศหมดอนุป้า แต่ก็แซ่บ ใส่มะขามเปียกกับมะนาว
หนูต้องกินบนบน
<laughs>
โดนน้ำไม่ได้
เมี่ยงปลาใส่ตำมะฮุ่งจ้ะ ครับ ขนมจีนให้พี่ฟองก่อน เอาลูก มาเด้อมาเด้อค่ะ มาญาติกันกิน จิ้มอร่อยเนาะ
อืม
ใช้ได้อ่ะ
ทำเหมือนแม่ทำ
แม่ทำอร่อยกว่า
อืม ใช่ ถั่วเยอะ
แซ่บกว่าใช่ไหม อันนี้เขาทำขายเนาะเขาทำปริมาณเยอะอ่ะอันนี้ก็ถือว่าอร่อยแล้ว ก็ใช้ได้อ่ะ แต่ถ้าทำไปตำแบบพริกอะไรแบบเราก็
บางร้าน บางร้านไอ้นี่เลยอะจางอะ
เออแบบจืดแบบไม่นี่เนาะ คือถ้าทำเยอะๆทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่า ใช้ได้
พอขายเนาะจะมานั่งทำเหมือนกินไม่ได้หรอก
ใช่ใช่ไม่ได้หรอกไม่ไหวคือเขาก็ต้องใช้เครื่องปั่นไงแต่ของเราเราโขลก พริกกระเทียมอะไรเราก็แบบนี่ ของเขาปั่นรวมหมดเลยไงแต่ก็รสชาติโอเค
น้ำจิ้มอร่อย
อืม ผสม หวาน หวานกับ
เผ็ด
สามรสอืม
เนาะ
ชอบกินตรงนี้มัน ตรงเนี้ย มันจะมีเนื้ออยู่ เนื้อเพียวๆเลย โดนเกลือเค็มๆอร่อย
พูดถึงก็จะมาร้านมือถือเยอะนะ ไม่เปิดอ่ะ
มาซ่อมปลา ปลาหวานหวาน
เออ
กี่ทุ่มแล้วอ่ะป๊า
อืมฮึ
เพิ่ง2 ทุ่ม
สองแล้วเหรอ
อืม
สองแล้ว
วันนี้เงียบเลยเนาะ พอได้ไหม ได้ทุกวัน
เอาให้ เอาก้างเอาให้ปะ อ่ะ
หนังมันอร่อยนะ
เค็ม
อืม ชอบ มันจะแซ่บเนอะ หนัง
ชอบแทะ
เขากินกันนะบางคนเนาะ
เห็นบางคนเลย
มันสุกไหม
ถูก
เกล็ดอะนะ
ถูก อิ่มแล้วหนูอิ่มแล้วเหรอ
ถ้าหนูจะเอาอะไรกินยาทีเนี้ย
<laughs> เดี๋ยวเอาแก้วมาให้ อิ่มแล้วจ้าไปแล้วค่ะ
อืม
ปลาหมด ครึ่งตัวสองคนแม่ลูกจ้าไปแล้วค่ะเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ